สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูการทำงานของ อี เอ ตัวหนึ่งครับ เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ เป็น อี เอ ชื่อว่ากระปุก RSI CCI BB Trend Follow หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็การทำงานก็ตามชื่อเลยนะครับ ประกอบด้วยตัว RSI เป็นตัวเข้าออเดอร์นะครับ ซี ซี ไอ แล้วก็ บี บี นะครับ แล้วก็มีตัวควบคุม Trend Follow นะครับ วิธีการทำงานก็คือนะครับ ดู Constant จาก เอฟ เอ็กซ์ ดี เอ็ม เอ นะครับ ก็จะมีล็อตนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ RSI เราใช้ สิบสี่ นะครับ RSI buy ก็คือ สามสิบ หมายความว่ามันจะ buy ขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ มีโอกาสที่ถ้า buy ข้างล่างเนี่ย มันก็จะ buy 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 ลงไปเรื่อยๆ ถ้าถ้าถ้ากราฟมันลงนะครับ แล้ว sell อยู่ข้างบนนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะ sell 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 แก้ไม้ขึ้นไปข้างบนด้วย เพราะว่ามันเลยเลย เจ็ดสิบ เป็นเป็น overbought นะครับ ตัวอยู่ด้านล่างก็เป็น oversold คราวนี้ grid distance ก็คือช่องว่างระหว่างการออกไม้ไม้เพิ่มเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบ pip นะครับกำไรเป็นเงิน ห้า เหรียญนะครับ เอ็ม เอ Trend นะครับ Trend เป็น สองร้อย นะครับ เป็น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ Big Lot Limit ก็คือออกไม้รวมรวมอ่าออกไม้ใหญ่สุดนะไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ตัว Multiply ก็คือตัวคูณนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกอาจจะ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ สอง ก็ได้ เป็น martingale ถ้าไม่ถ้าไม่เลือกตัวคูณก็ใส่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว envelope ก็คือเอาไว้คุมเทรนนะอีกตัวหนึ่งมีคุมเทรนอยู่ สอง ตัวนะครับ มี เอ็ม เอ สองร้อย กับ envelope New Lot นี่ ศูนย์จุดศูนย์สาม New Lot นี่อาจจะเอาออกก็ได้นะครับ เป็น option นะครับ เป็น option เพิ่ม ตรงนี้นะครับที่ทำเป็น New Lot เพิ่มเข้ามานะครับอ่าก็ก็อาจจะเอาออกนะครับ เราก็มาดูการ back test นะครับ การ back test ก็เริ่มจากวันที่ หนึ่ง สิงหาเนาะปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละ ด้วยทุนด้วยทุนหนึ่งหมื่นนะครับ ทุนหนึ่งหมื่นล็อตก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตามตามนี่เลยนะครับ ก็ เอ็ม เอ สิบ ก็อยู่ที่ประมาณร้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นร้อยก็ได้ครับ สองร้อย ก็ได้ อันนี้ multiply แล้วก็ก็ตามนี้เลยนะครับ time frame เป็นทองคำสามสิบ นาทีนะครับ Spread ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ครับ spread สูงนะครับ อ่า นี่เลยครับก็ เริ่มต้นที่ RSI อยู่ไหนครับ นี่ครับ RSI ถ้ามันลงมาข้างล่างเนี้ยมันก็จะ buy ขึ้นไปนะครับ เนี่ยถ้าใต้เส้น ห้าสิบ แล้วก็จะ buy ขึ้นไป นี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สองก็คือ CCI นะครับ ตัว CCI ถ้าเลยลบร้อยลงมาเนี่ยก็จะเข้า buy นะครับ ตัวที่สามก็คือ Bollinger Band นะครับ Bollinger Band ถ้าทะลุ band ล่างลงมาก็จะเข้า buy นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะต้องอยู่ภายใต้ สองตัวนี้ก็คือ เอส เอ็ม เอ สองร้อย นี่ครับ ถ้าเลยนี้ลงมามันจะ sell นะครับ ถ้าเลยนี้ลงมามันจะ sell ถ้าเลยนี้ขึ้นไปมันจะ buy แล้วก็ envelope ครับ envelope สองร้อย ครับ exponential ครับ deviation ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยสี สีแดงกับน้ำเงินนี้นะครับ คุมอยู่สองชั้นนะครับ คุมอยู่สองชั้น ก็ เริ่มมาที่หนึ่งสิงหานะครับ ก็ไปตามนี้เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยมันถ้าลงมาเลยข้างล่างมันจะ sell แล้วครับ มันจะ sell แล้วก็มันก็จะลากเอาไม้ buy ลงมารวม รวมเป็น ที พี ด้วยนะครับ รวมเป็น ที พี ก็ตอนนี้ก็หกสิบหกแล้วนะครับ หกสิบหกเหรียญแล้วครับ ถ้าอยู่ด้านล่างนี้มันจะ sell หมดครับ เห็นไหมครับ เป็น trend follow นะครับ เป็น trend follow ก็จะมีเส้นแนวต้านสีประสีฟ้านะครับ กับเส้นแนวต้านใหญ่สี สีสีอ่าส้มส้มแสดๆนะครับ นี่ครับก็ก็จะอยู่ที่ แนวต้าน แต่ว่าแนวต้านเอ่อแนวรับ แนวรับก็รับลงไปได้อีกนะครับ ถ้าถ้ากราฟแรงนะครับ คือเทรนเป็นขาลงนะครับ เทรนเป็นขาลง กราฟก็จะลงนะครับ นี่แหละครับ อันนี้สวยนะครับ นี่ในในขาลงเนี่ย ตอนนี้ห้าร้อยเหรียญแล้วนะ จากวันที่หนึ่งสิงหาถึงวันที่สิบสี่ ครึ่งเดือนนะครับ ครึ่งเดือนก็ห้าร้อยแล้ว นี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะนะครับ และออกมาเยอะครับ ก็อาจจะ บางคนอาจจะได้ค่า lot rebate มากกว่ากำไรนะครับ อันนี้ทำออกมาเผื่อเป็นเป็นทางเลือก ถ้าไม่อยากออกมาเยอะก็เอา distance grid distance ให้มันห่างๆ ให้มันทางออกครับ มันก็จะไม่ออกมาเยอะนะครับ อันนี้ก็จะออกมาเยอะออกเร็ว แก้เร็วนะครับ นี่แก้เร็ว อันนี้เปลี่ยนเทรนแล้วนะครับ ปัญหาของ trend follow ก็คือการเปลี่ยนเทรนนะครับ มันก็จะลบ นะครับ มันจะลบ เพราะว่าข้างล่างก็จะ sell ข้างบนก็จะ buy นะครับ นี่ครับ จนกว่า จนกว่าข้างใดข้างหนึ่งจะชนะนะครับเนี่ยมันลบประมาณร้อยร้อยกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่แน่ครับ ถ้าถ้าถ้าตัวคุมก็คือตัวตัว trend control เนี่ยมันกราฟอยู่ข้างล่างเส้นนั้นก็จะเริ่ม sell เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเริ่ม sell ขึ้นไปมันก็จะเริ่ม buy แล้วมันก็จะดูว่าตัวไหนชนะก็ตัว buy ชนะครับ ตัว buy ชนะนะครับ กราฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยงามเลยนะครับ สวยงามนะครับ ผมได้ backtest ไปแล้วนะครับเป็นเป็นตัวที่ไม่รวม option ตัวนี้นะครับเเขาเรียกว่าตัวหมายเลขศูนย์วงเล็บ วงเล็บ วงเล็บสองนะครับนี่ครับตั้งแต่หนึ่งสิงหาถึงปัจจุบันถึงถึงสองนะครับถึงวันที่สองนะครับ นี่ครับก็มีได้ออเดอร์ทั้งหมดดู report เลยนะครับ สามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ก็คือ สามสิบหกเอ่อล็อตรวมนะครับล็อตรวมนะได้ได้สามพันหกร้อยไม้ก็สามสิบหกล็อตเนาะสามสิบหกล็อตนะครับ ขั้นต่ำเลยนะ มันก็จะออกมีไม้เพิ่มอีกนะครับ ผลกำไรอยู่ที่ สามพันหนึ่ง นะครับเอ่อ profit factor อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก โอเคเลยนะครับ สวยเลยครับ แล้วก็มี max drawdown อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ในในระยะ สาม เดือนนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็ไม่ควรเกิน สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ ก็อยู่ประมาณนั้นก็ก็ยอมรับได้นะครับ คราวนี้ตัวนี้คือวงเล็บ สอง ไม่มี option ตัววงเล็บ สาม นี่มี option นะครับ ก็ report แตกต่างกันก็คือตัวมี option กำไรลดลงนะครับ ดอดาวก็ไอตัว profit factor ก็ได้ได้น้อยลง แต่แต่มาให้ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ยังอยู่ สามพันหกร้อยก็สามสิบหกล็อตอยู่นะครับ สามสิบหกล็อต ดอดาวก็ แปดจุดสี่นะ ดอดาวก็ต่ำลงนะครับ สวยนะครับนี่ครับ ช่วงเปลี่ยนเทรนนะครับ เนี่ยเนี่ยช่วงเปลี่ยนเทรนอันนี้นี่ก็ช่วงเปลี่ยนเทรนนะครับ สวยเลยครับ สวยเลยครับ นี่ดูครับดูดูกราฟนะครับ ถ้าช่วงเปลี่ยนเทรนเนี่ย ปัญหาของ trend follow คือมันจะต้องมี stop loss นะครับ มันก็จะเสียเสียเงินเงินเยอะ กราฟแสดงตัวนี้ก็จะหัก คอก็จะหักลงมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ก็สวยครับ แล้วตัวแรกนี้ก็สวยดูการ การเปลี่ยนเทรนนะครับ อ่าดูการเปลี่ยนเทรน ผมก็จะคัดเลือกเอาตัวที่วงเล็บสองเนี่ยนะครับ มาเป็นมาเป็นตัวใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัววงเล็บ เอาวงเล็บสามนะครับ ที่คือที่กำลังทดสอบอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับ มันจะมีดอดาวนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นี่ไงครับ นี่ ไม่หักนะครับ คอไม่หักนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็น profit ก็ยังเพิ่มขึ้นโดยปกตินะครับ เห็นไหมครับ เทรนขาลงแล้วครับ พอเทรนขาลงแล้วเนี่ยก็คือ มันก็จะ sell อย่างเดียวนะครับ ถ้าสวนเทรนนะครับ ถ้า อี เอ ประเภทสวนเทรนเนี่ยเราก็จะปวดหัวเก็บ กับไม้ไม้ที่ลบนะครับออเดอร์ที่ลบอย่างเช่น พอมันลงมาลงมาแบบนี้มัน อี เอ ก็จะออกไม้ buy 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 มาเรื่อยๆครับ buy แล้วก็ buy อีกคิดว่าจะขึ้นนะครับ พอขึ้นไปเนี่ยมันจะแก้ไม้รวบได้กำไรได้เยอะกว่าได้เยอะกว่า run trend นะครับ แต่ว่ามันจะมีความเสี่ยง เพราะว่าถ้ามันลงมาเยอะๆแบบนี้พอร์ตอาจจะแตกได้เร็วมากนะครับ แต่ถ้า run trend follow เอ่อยิ่งลงมานะครับ ยิ่ง sell เนี่ยก็ยิ่งกำไรเห็นไหมครับเนี่ยนะครับยิ่งกำไรเลยครับ โอเคครับพี่น้องครับนี่ก็ เป็น อี เอ ตัวหนึ่งที่ เอ่อ backtest อยู่ที่ประมาณสามเดือนโอเคใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยทั้งเป็น lot rebate แล้วก็เป็นตัวกำไรนะครับ ก็ เอ่อ คนที่ชื่นชอบในเรื่องของ อี เอ พื้นฐานที่ไม่มีไม่มีอะไรสลับซับซ้อนก็เป็นทางเลือกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่สนใจต้องการใช้ก็คือ สมัครโบรกเกอร์ แซด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ส่งหมายเลข เอ็ม จี โฟร์ มาที่ผมเลยนะครับ ผมก็จะส่ง อี เอ เนี่ยไปให้ใช้ฟรี หรือท่านใดที่ต้องการซื้อนะครับ ต้องการซื้อที่เป็น เป็นจุด อี เอ็กซ์ สี่ นะครับ เป็นชื่อตัวเองเลยนะครับ ก็จะทำเป็นจุด อี เอ็กซ์ สี่ ให้ หรือท่านใดอยากได้จุด เอ็ม คิว สี่ ไปพัฒนาต่อเนื่องก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ก็ คุยกันได้นะครับ ก็สำหรับ อี เอ นะครับ กระปุก RSI CCI BB Trend Follow เวอร์ชันหนึ่ง ก็มีประมาณนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ ต่อไปก็อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น เป็นชื่อสัตว์ที่เพราะๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีในในในพอร์ตนี้มี มี terminal อ๋ออันนี้อันนี้เป็น เป็น ตัว เป็นตัวอื่นนะครับ เป็นตัว Firefox นะครับ ที่ใส่ทุนเข้าไป ห้าร้อย เหรียญแล้วได้กำไรประมาณ หกสิบห้า นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ใน อยู่ในนี้ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็น Iron Horse นะครับ แล้วก็ใน เอ็ม ที โฟร์ นี้ก็มีไม้ค้างเห็นไหมครับ มีไม้ค้าง ยี่ห้อกระปุก Tom Jerry Hedging Rebalance อันนี้วันศุกร์ไม่ได้ปิดนะครับ ปกติเราจะปิดวันศุกร์แล้วก็เปิดวันจันทร์นะครับ เราจะไม่เปิดตลอดนะครับ อี เอ แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าวันจันทร์ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ตัวนี้ยังตัวนี้ลืมนะครับ ทุกพอร์ตแล้วลืมเกือบทุกพอร์ตนะครับ ลืมลืมปิด แต่ว่าระบบ hedging เนี่ยออกไม้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ไม้ แต่ว่าลบแค่ สิบ นะครับ ลบแค่ สิบ นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ ไม่มีเวลาในการเทรด แต่ว่าก็อยากจะมีรายได้เข้ามาประจำนะครับ ก็ อี เอ ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง แต่ก็ต้องดูให้ดีๆ back test ให้ดีๆก่อน ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ วันนี้ระบบ KRAPOOK System ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ เป็น Trend Follow นะครับ มีดอดาวนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรยอมรับได้นะครับ นอกนั้นก็สวยงามนะครับ ก็ฝากไว้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ